ที่เธอรักด้วยมานาน ก็รู้กันดีแค่ถามผ่านไม่มีวันจะเกิดเรื่องทาง เพราะเธอกับฉัน เป็นเหมือนดังเส้นขนาน สเปคเลยผู้ชายใส่แว่น
โอ้โห
ไม่ได้มีความหมายถอดไม่ทันแล้ว และรักกันไปอย่างทั้งสองคนเลยได้ไหมคะ ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมาเริ่มใหม่ เป็นแค่ความฝัน ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจกำหมัดแล้วว่า เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว เหมือนโนบิตะเลยอ่ะ มองเขาแบบนี้รู้นะคิดอลูใหญ่ อ๋ออะไรอยู่ ชู้ทางใจมือสั่นเลยเหรอคะ เมื่อหัวใจเธอไม่ค่อยดี ที่เก็บไว้ ขออภัยด้วยกล้ามใหญ่ไปนิดนึง เพิ่งเข้าฟิตเนสมา ก็รู้กันดีแค่ถามผ่าน ไม่มีวันจะเกิดรุ่งทาง เพราะเธอกับฉัน เป็นเหมือนดังเส้นขนาน แค่ฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมาย ตะลึงในความสวยใช่ไหมคะ ดีนะไม่ทานข้าวกันแล้ว ที่เราเจอกันว้าว
ตื่นอะไรครับ
ตกใจเลยว่าเอาหม้อมาให้หล่น และเธอมีหม้อมาถวายอย่างนี้ด้วย ผิดที่เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว โอ้โห โอ้โหใครทิ้งขยะตรงนี้คะเนี่ย
พี่อูครับพี่อู
ให้มันมาเก็บด้วย ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจเรา ไม่มีใครจะรู้ ได้แต่เก็บเอาไว้ในหัวใจ และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉัน คนเดียว ขอบคุณมากค่ะ ไม่เสียแรงเลยที่เกิดมาสวย ผู้ชายทุกคนเฝ้ามองมัมอย่างเดียวเลย ระวัง
แน่ใจเหรอครับ
ใช่โดยเฉพาะผู้ชายสองคนโต๊ะหน้า เขาไม่มองอะไรเลยอ่ะ
มองอะไรครับ
เขามองไอ้นั่นมัมอย่างเดียวเลย
อ๋อเขามองเพชรที่เกาะที่เสื้อคุณ
มองเพชรเขาใช่ไหม ไปกับมัมมีข้อแม้อย่างเดียวนะคะ
เออ
ใครพลิกตัวช้าเป็นเมีย
เออนี่ดีนะ เออเป็นอย่างคุณนี่เป็นได้ทั้งผัวทั้งเมียเลย
มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีรสนิยมแบบไหน
โอ้โห
ข้างหลังได้ยินมัมใช่ไหมคะ ข้างหลังผู้ชายโอเคนะคะ ได้ยินนะ มัมกรุไม่ได้ยินมัม
โอ้โหตะโกนเมื่อกี้คุณตะโกนผมยังขนหัวลุกเลยครับ
มีด้วยเหรอคน คนหัวลุกเลยเหรอคะ
ครับคุณโอ้โห
โอ้ มองหันไปข้างหลังก็ตกใจทุกทีเหมือนภาพในคลิปวิดีโอ
ล่าสุดที่คลิปเฉาผม
เช้า
นอนกับสีกามา
ไหนลองถอดแว่นสิ แล้วหันไปข้างๆเอามือยกไปข้างบน โอ้ ไม่ใช่คำธรรมดาแล้วเนี่ยสองสามคำสองสามคำมาเราอ่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า อย่างน้อยผู้ชายก็ชอบมัมหลายคนเมื่อกี้เดินมาเลยค่ะเดินมาทางโรงแรมเดินเข้าโรงแรมตามมาเลยสาม
ครับ โอ้สามคนที่ตามมาเพื่อจะมากะละกะบัม
ลูกหมาเดินตามมาสามตัว ข้างหน้าเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะ อันแน่ มัมรู้ว่าคืนนี้มัมต้องได้
ได้อะไรครับ
เขากระทืบมัมนี่แหละ ห้ามนะคะห้าม เพราะว่ามัมถ้ามีอะไรกับมัมแล้วมัมจะไม่ถอดวิกเด็ดขาดเลยมันก่อนได้ผู้ชายไป เผลอทำวิกร่วง มันต่อยท้องกูเกือบตายเลย ขออนุญาตนะคะ ผู้ชายใส่แว่นนี่สเปคเลย ไม่รู้ทะลึ่งหรือเปล่าเขาบอกว่าผู้ชายใส่แว่นนี่เซ็กจัดมาก
โอ้โห
ไม่ได้จัดว่ายอดเยี่ยมจัดว่าแย่มาก อะไร อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลย
โอ้โหทาทา
อยากกินแซนด์วิชเหลือเกิน ลายสก๊อตก็โอเค คุณพี่เน็กไทสีแดงก็น่ารัก ไม่รู้จะเลือกใคร
เฮ้ยพี่เขาล้วงเลยเว้ย
เฮ้ยล้วงตังเหรอ
ปืน
ไม่น่ารักอยากมีแบบ เจมส์จี ตายแล้ว วันนี้เจมส์จีเนี่ยนี่ชื่อณเดชน์ ดาราทั้งนั้นเลย คิวต่อไปเหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่พาออกศึกลุก เต็มที่ไปเลยค่ะเจมส์จีแล้วก็ณเดชน์นะคะ มาแล้วน่ารักทั้งสองคนเลยคิดอยากจะมีแบบแฟนที่มีอะไรเหมือนกันไหมคะ
มีอะไรเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนกันหมดเลย
โอ้โห
ดีนะคะอย่างแรกก็เอาไปเลยไม่ต้องกลัวท้อง อย่างที่สอง
คิดได้
มีอะไรกับมัมแล้วมัมแถมตังค์ให้ด้วย
โอ้ยกินเด็กกินเด็ก
และอย่างที่สามดีที่สุด
อะไรอ่ะ
เราจะยืนเยี่ยวพร้อมกันคุณพี่คะ
โอ้โหคลาสสิกฮันนีมูน
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
อะไรครับ
ไม่รู้ใครได้ใครเลยคืนนี้ ข้างหลังไม่ต้องอิจฉานะคะ สาวๆก็เหมือนกันนะคะต้องถือคติประจำใจไว้เลย มีผัวคนเดียวไม่โก้มีผัวเป็นโหลโก้จะตาย อย่างที่มัม นะคะติดต่องานเลยเหรอคะ อยากให้มัมเป็นพรีเซนเตอร์ไหม โต๊ะนี้เขาไม่กินเลยเหรอคะ
เฮ้ย
โต๊ะนี้อาหารเต็มโต๊ะอื่นอาหารว่างนะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณพี่คะ ขอถุงห่อครับ ช่วงนี้ลูกกับผัวกินปักสามตาอยู่3 เดือนที่ผ่านมา งานนี้เป็นงานแรกของมัมเลย
โอ้โห ของงานแรกที่จะเอาใส่ถุงไปนี่นะ
และคิดดู มัมกินอะไรบ้างวันวันหนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
อะไรนะไม่ได้ยินอะไรนะ ไม่ได้ยินเธอพูดอะไรนะเมื่อกี้ อะไรนะ หูไม่ค่อยดีเลยอ่ะอีกนิดนึง อะไรนะ เฮ้ยจะต่อยกูแล้วอ่ะ ยกมืออย่างนี้เลยอ่ะ ไม่เอานะคะอย่าต่อยกระเทยนะคะบางคนชอบเรียกกระเทยกระเทยอย่าเรียกกระเทยนะคะเขาเรียกว่าสุภาพบุรุษผู้ไม่ได้ผู้บริสุทธิ์ทางรูทวารโอเคหวานค่ะ ยังไม่บริสุทธิ์นะคะโอเคค่ะน่ารักจังเลยอยากจะกินทั้งสองคน พร้อมยังครับ เอาไหมหน่อย นี่มึงใช้ศิลปินเลยนะเนี่ย มันคิดจะใช้มันก็ใช้อ่ะ
ไม่ใช่เขาอะแจ็คสัน เขาเดินไปไม่ถึงปุ๊บคือเขาเดินไปก็อันนี้ก็พังสิ
อ๋อ เป็นญาติกับไมเคิลเหรอ
เออไมเคิลแจ็คสัน เสียบเสียบเสียบให้หน่อย
บอกไอโอบอกไอโอด้วยมาเก็บขยะด้วยนะ ญาตินะคะ
เออ ครับที่เราให้เธอตั้งไมค์เพราะว่าเราจะมีศิลปินรุ่นใหญ่เรียกว่ารุ่นใหญ่จริงๆนะครับ
เดี๋ยวเช็คไมค์ก่อนนะครับ
ดังไหม
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งฮัลโหล
โอ้โห
ฮัลโหลโอเค
เออ
ย่านต่ำย่านต่ำนิดนึงเฮ้ยเฮ้ย โอเคไหมคะ
โอเคแล้ว
เช็คไมค์ตลอด
โอเค เอาละครับเสียงตบมือให้เธอด้วยนะครับน้องมัมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราเชิญศิลปิน